นี่ครับเนื้อไก่ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำข้าวหมกไก่อินเดียกินกันนะครับผม เพราะว่าดูในคลิปเยอะมาก ก็เห็นคนอินเดียทำกิน ว่าน่าน่าจะอร่อยครับ แต่เลยวันนี้ก็สั่งของมาทำเองเลยครับผม ก็นี่ครับ สั่งเครื่องสำเร็จรูปมาจากร้านนี้เลยครับ ร้อยแปดสิบบาท ก็มีน้ำจิ้มด้วยครับ น้ำจิ้ม แล้วก็เครื่องเทศอีกถุงหนึ่งด้วย แล้วก็นี่ครับ ก็ซื้อข้าวบาสมาติ จริงๆข้าวใส่ข้าวหอมมะลิเราก็ได้ แต่วันนี้ก็อยากใส่ข้าวบาสมาติครับผม แล้วก็มีไก่หอมแดงและกระเทียมครับผม มาดูกันครับ เราใช้หม้อไฟฟ้าครับ ใช้หม้ออะไรก็ได้ เราแต่ความสะดวก ใส่น้ำมันเข้าไป รอให้มันร้อนก่อน นี่ครับ กระเทียมเข้าไป คนคนเอานะครับผม ก็ใส่หอมแดงเข้าไป ตามสูตรครับ เครื่องเทศที่สั่งมานี่ครับ จากร้านสาหิต เทลงเข้าไปหมดเลย โอ้กลิ่นหอมมากเลยเครื่องเทศคนไปคนหม้อมันเล็กหน่อยครับ แต่กินคนเดียวต้องทำเล็กหน่อย แล้วก็นี่ครับ นี่ครับร้านนี้ที่ผมสั่งซื้อมา ก็เทเข้าไปเลย เขาเทใส่เยอะใส่หมดเลย เขาว่าใส่หมดเลย คนเข้าไปคนเอาครับผมมันเดือดแล้วแล้วก็ใส่ไก่ครับผมไก่ใส่ไก่เลย นี่ครับใส่ไก่ใส่ไก่ก่อนครับ ปิดฝาไว้ครับผม นี่ครับไก่ก็สุกแล้วครับผม ไก่สุกแล้วเราก็ตักใส่จานไว้ก่อนครับผมไปก่อน ไก่สุกแล้ว ก็เอาน้ำนี่ครับ เอาน้ำนี่ไป หุงข้าว ข้าวบาสมาติครับผม เอาเลย ใส่ในหม้อหุงข้าว ใส่ไปเลยครับผม ใส่ในหม้อหุงข้าว ใส่ในหม้อแล้วครับแล้วก็ตักไก่ใส่ไปด้วยกันเลย ครับผม ใส่ไก่ไปด้วย แล้วก็ปิดฝา ก็ กดไปเลย รอข้าวมันสุกครับผม โอเค นี่ครับ ข้าวจะสุกแล้วครับดูครับหน้าตามันเป็นยังไง นี่ครับไก่ของ เราข้าวของเราครับโอ้น่ากินกลิ่นหอมครับผม เดี๋ยวตักใส่จานครับผมนี่ครับเสร็จแล้ว เราก็ได้หน้าตาข้าวหมกไก่อินเดีย หน้าตาคือเป็นอย่างนี้แล้วครับผม เดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่ามันอร่อยไหม โอเคครับ ครับเสร็จแล้วถึงเวลากินนะครับเราต้องกินมือ ให้น้ำจิ้มเข้าไปสักนิด มันมันจะอร่อยขนาดไหนลองกินเราต้องกินกับมือ เอาดู อืม ดู อืม อร่อยครับ เนี่ย อืม กินนี่เลย ดูเนื้อไก่ เนื้อไก่ก็มันเปื่อยแล้วเราต้มมันสุกแล้ว อืม อร่อย อย่าลืมทำ ทำกินนะครับ ทำเองเลย อร่อย นี่ครับ นี่นี่ อืม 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 ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ